สวัสดีค่ะ ช่องแหวนแหวนแฟนเพจค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเพาะกล้าสลัดกันค่ะ ดินสำหรับปลูกนะคะ ใช้ดินผสมเองก็ได้ค่ะ มีขี้วัว1ส่วน ขลุ่ยมะพร้าว1ส่วน แกลบดำ1/2ส่วน และดินร่วน1/2ส่วนค่ะ คลุกให้เข้ากันหมักไว้1สัปดาห์นะคะ อันนี้เป็นต้นกระเจียวค่ะ ต้นกระเจียวที่เราปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากค่ะ สวยไหมคะ เริ่มเลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์ค่ะ มีเมล็ดสลัดนะคะ มีขวดน้ำ แล้วก็พีทมอสค่ะ แหวนจะใช้พีทมอสนะคะ เพราะว่าพีทมอสทำให้ผักสลัดสวยค่ะ เกลี่ยดินค่ะให้เข้ากัน ไม่พอค่ะ ใส่ให้เต็มนะคะ ใส่เพิ่มไปอีกค่ะ เกลี่ยดินค่ะ เกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ รดน้ำค่ะ ขวดอเนกประสงค์นะคะ รดได้ค่ะ สะดวกแบบนี้นะคะ เริ่มทำการเพาะเลยค่ะโรยเมล็ดลงไปนะคะ ในดินที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ โรยไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดเมล็ดในมือเรานะคะ โรยไปเรื่อยๆซองที่2นะคะ แกะออกจากซองนะคะ แล้วก็โรยค่ะ โรยไปเรื่อยๆ โรยไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ซองสุดท้ายค่ะ แกะเมล็ดออกจากซองนะคะ เทใส่ฝ่ามือค่ะ ทำการโรยเลยนะคะ โรยให้หมดเลยค่ะ โรยไปเรื่อยๆ เมล็ดสลัดของเรานะคะ จะใช้เวลาเพาะ